สวัสดีครับ เจอกันในวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับ เหมือนเดิมฮะไปตามเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับ ก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายค่ำคืนวันเสาร์ในโปรแกรมเพียบเลย แต่ผมไปที่เซนต์แอนดรูนะครับ เกมระหว่างเบอร์มิงแฮมจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้จะเล่นกันเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะฮะฝากคอบอลไปด้วย ใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาอาสอบถามทัศนะฟุตบอลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะครับ มาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับเบอร์มิงแฮมเนี่ยเป็นทีมจากฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับ ผลงานดีเยี่ยมนะ ถ้าเป็นเฉพาะลีกวันตอนนี้เบอร์มิงแฮมเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงอยู่ แล้วก็เกมในบ้านนี่เป็นจุดแข็งของเบอร์มิงแฮมเลยนะครับ ไม่แพ้ใครมาติดต่อกันในบ้านตัวเองเนี่ยเป็น สิบ เกมนะ ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ นี่เพิ่งได้กำลังใจหลังจากที่ชนะอาร์เซนอลในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองก็ชนะอาร์เซนอลไป สองศูนย์ เข้าไปเล่นในรอบชิง เพราะฉะนั้นความคึกคักของนิวคาสเซิลก็เต็มเปี่ยมแน่ เกมเยือน ห้า เกมหลังสุดชนะรวดนะฮะ ก็ถือว่าผลงานดีทั้งคู่ แต่ว่าชื่อชั้นเกรดบอลก็ต้องยกให้ทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับที่เล่นในระดับสูงระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ตัวเนื้อนักเตะของของทางด้านนิวคาสเซิลชุดเนี่ยก็ถือว่าดีจริงๆนะครับ อ่ะวันนี้ผมโฟกัสไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ น่าจะมีการ rotation แน่นอนเอ็ดดี้ฮาวเพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ใช้ผู้เล่นชุดหลักลงซัดกับอาร์เซนอลมาเต็มๆ แต่ นิวคาสเซิลช่วงนี้ตัวหลักที่เจ็บไปก่อนอันนี้เริ่มทยอยกลับมาแล้วประตูนิกโป๊ปกลับมาแล้วเกมรุกคัลลัมวิลสันก็กลับมาแล้วนัดล่าสุดก็มีโอกาสได้ลงสนามในช่วงท้ายเกมนะพวกลองซับเอมิลคัฟโจวิลล็อกนะครับก็รวมไปถึงนาสเวนบอตแมนก็ได้กลับขึ้นมา แบ็กนี่ก็กลับมาครบได้บอตแมนแดนเบิร์นฟาเบนแชริฟฟลาเมนโตลุยซอทิปเปียตอนนี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจัดชุดได้แบบ rotation ได้แบบสบายๆนะครับวันนี้ผมมองว่าถึงแม้ว่าจะมีการ rotation ก็ตามแต่ชื่อชั้นคลาสฟุตบอลของนิวคาสเซิลค่อนข้างเหนือกว่าและที่สำคัญเนี่ยกำลังใจจากการชนะอาร์เซนอลเข้าชิงในศึกฟุตบอลคาราบาวครับน่าจะส่งผลในเกมนี้พอสมควรตัวสำรองก็คงอยากจะโชว์ของถึงแม้ว่าเบอร์มิงแฮมจะเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีก็ตามแต่มันเป็นลีกวันนะครับเพราะฉะนั้นชื่อชั้นคู่ต่อสู้คลาสฟุตบอลมันค่อนข้างต่างกันผมมองว่าวันนี้ทางด้านนิวคาสเซิลถ้าเล่นตามสไตล์ตามทรงของตัวเองน่าจะบุกไปชนะเบอร์มิงแฮมได้แบบสบายๆนะครับผมเชื่อว่าสร้างสกอร์แรกมาเร็วน่าจะไหลแน่นะฮะ เบอร์มิงแฮมไม่น่าจะใช่คู่แข่งของนิวคาสเซิลในรอบนี้นะครับอ่ะคู่นี้ผมชอบทีมเยือนสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับไปเกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับเบิร์นลีย์นะครับอ่ะบอลในโซนท้ายบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอกับทีมที่อยู่ในโซนบนของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอ่ะวันนี้เล่นที่เซนต์แมรี่ผมว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยน่าจะเฉือนเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้นะครับถึงแม้ว่าอันดับอาจจะดูเหมือนจะห่างกันแต่ คลาสฟุตบอลชื่อชั้น ผมว่าพรีเมียร์ลีกยังดูดีกว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้เซาแธมป์ตันเล่นในบ้าน น่าจะเฉือนเอาชนะเบอร์ลี่ได้เป็นอย่างน้อยนะครับสองทีมใน เอฟ เอ ครับค่ำคืนนี้เลือกทีมจากอังกฤษอ่าเลือกทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับชอบนิวคาสเซิลเราก็เซาท์แฮมป์ตันครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ